อ่าขบวนที่จะเข้าเทียบสถานีรถไฟนครปฐมนะครับผม ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะฮะทักษิณารัถย์นะฮะ ขบวนที่ สามสิบเอ็ด ต้นทางสถานีบางบำรุนะครับผมปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ เกานี้เปลี่ยนบรรยากาศมาชม ภาพบรรยากาศที่สถานีรถไฟ นครปฐมนะฮะในเส้นทางสายใต้กันบ้างนะครับ อ่า รถจักรที่เห็นเป็นอ่า GEA นะครับผม ก็พักหลังนี้ GEA ก็เริ่มมีบทบาทกับรถด่วนพิเศษมากขึ้นนะฮะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็น รถนอนปรับอากาศนะครับผมทั้งขบวนเลยทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนะฮะ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบาย นิดนึงหรือ รถด่วนไฮโซนั่นเองด่วนพิเศษนะฮะ ชัดเจนนะครับผม GEA นะฮะ อเมริกันอันธพาลนะครับเสียง มาแล้วนะฮะเสียงปุ้นๆมาแล้ว อ่าช่วงนี้ขบวนรถยังไม่เข้าถึงหัวลำโพงนะครับสะพานพระรามหกยังซ่อมไม่เสร็จนะครับผม อ่า GEA นะฮะ ดูเล็กลงไปเลยนะครับผม อ่ารับห่วงแล้วนะครับ อ่ารถจักรขบวนเป็น GEA นะครับผมสี่ห้าห้าหนึ่งนะฮะ
ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐม ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนและสวมใส่แมสเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่การขึ้นทักษิณารัถย์ และส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีบางปูปลายทางสถานีบาง
ช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างนะครับผม ก็เลยทำให้ สภาพ วิ่งได้ทางเดียวนะฮะ เป็นทางลอดนะครับผม โอเคครับ ได้สัญญาณระฆังออกจาก นครปฐมนะฮะ สถานีต่อไปจอดบ้านโป่งนะครับผม ก็บ่ายสามสิบห้านาทีนะฮะ อ่าไม่ใช่ครับผม บ่ายสี่นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ สี่โมงเย็น โอเคครับ ตู้สุดท้ายผ่านไป ก็เบาทางนะครับ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง